ไปเราจะบีบมะนาวนะครับ น่าทานไหมครับ สวัสดีครับพ่อวิทย์นะครับ วันนี้เราจะทำน้ำพริกปลาทูนะครับ เดี๋ยวเราเอาปลาทูไปทอดกันเลยนะครับ เราตั้งกระทะนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ เปิดแก๊สเราจะใส่ปลาทูลงไปทอดนะครับ ปลาทูเราก็ทอดเสร็จแล้วนะครับ เราจะแกะปลาทูเลยนะครับ เราจะเริ่มแกะปลาทูนะครับ แกะหัวออกก่อนนะครับ แล้วแกะเนื้อ ค่อยๆแกะนะครับ ระวังก้างปลาหน่อย ปลาทูเราแกะแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ เนื้อปลาทูแกะ มะนาว พริกจินดา พริกขี้หนู กระเทียม หอมแดง เราตั้งกระทะนะครับ เปิดแก๊สเราจะคั่วหอมแดงก่อนนะครับ เราจะใส่หอมแดงลงไปคั่วเลยนะครับ เราจะทำการคั่วหอมแดงนะครับ คนไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ไหม้พอหอมแดงเริ่มสะดุ้งไฟแล้วนะครับ เราจะใส่กระเทียมลงไปเลยนะครับ คั่วไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วนะครับ เราจะใส่พริกจินดาลงไปเลยนะครับ ทำการคั่วลงไปเลยนะครับ เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะใส่พริกขี้หนูลงไปคั่วด้วยนะครับ คั่วพอไหม้จนเสร็จนะครับ เราคั่วแล้วจะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการโขลกนะครับ ใส่ทุกอย่างรวมลงไปหมดเลยนะครับ เราตำพริกได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาเนื้อปลาลงไปโขลกรวมกันเลยนะครับ นี่นะครับเราโขลกรวมกันแล้วจะได้แบบนี้นะครับ เราเอาหม้อนะครับตั้งไฟนะครับเราจะเอาน้ำที่เราล้างครกนะครับเพราะมันมีเศษอะไรอยู่นะครับ เราจะรอให้น้ำเดือดหน่อยนะครับ เมื่อน้ำเดือดแล้วนะครับเราจะใส่ส่วนผสมที่เราตำลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้มันเดือดอีกทีนะครับ เมื่อเดือดแล้วก็ ใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปเราจะบีบมะนาวนะครับ เราจะคนให้เข้ากันนะครับ มะนาวบีบตามใจชอบนะครับ น่าทานไหมครับ อย่าลืมลองเอาไปทำดูนะครับ ทานก็อร่อยนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับขอบคุณครับ